สวัสดีครับผมไว้ดอร์วัตผู้ทีงามครับแล้วผมกัปตันชนละทอนครับใช่ครับก็ปีนี้เป็นคนหลอกขอทาดีปีที่2องของพวกเราทั้งสองคนแล้วครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากที่ได้เป็นได้ร่วมกิจกรรมนี้ครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็รู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ทํานะครับผมเองก็เหมือนกันครับเพราะเราได้เป็นมามาในทำเปตรงเนี้เป็นปีที่2ครับเพราะปีที่แล้วเราก็ไปรักษาดูสัตว์ที่เจ็บอะไรประมาณนี้ก็สนุกดีครับเป็น เป็นวันที่เราได้ดีแลกในการทําอะไรพวกนี้ครับก็ที่แผนไว้เราอยากจะทำเ,เกี่ยวกับฝนหลวงกันครับเพราะว่ามันเป็นโครงการที่แทบไม่มีคนได้ทําเลยแล้วก็กําลังจะเข้าหน้าแรงแล้วด้วยก็อยากจะทําแบบเพื่อแบบชาวนาชาวไร่ผู้ประสบภัยต่างๆในภัยแรงครับแล้วก็แบบศึกษาหาความรู้มาที่โรงเรียนก็สอนก็อยากจะนําความรู้ตรงนี้มาใช้ด้วยครับก็มีแผนสำรองเผื่อแบบทาไม่ได้เพราะว่าฝนหลวงก็แบบต้องนั่งเครื่องบินมันใหญ่มากครับผมแต่ก็แบบ คิดไว้ก่อนถ้าเกิดแบบแค่คิดเราอยากทําก็น่าจะทําได้ครับ<อ>แผนสำร,รองของเราก็ดอ,าดอยอ่างขางครับผมขึ้นดอยเพราะว่าดอยอ่างขางถือว่าเป็นที่ปลูกเกษตรที่ใหญ่ของประเทศไทยแลว้วแบบ ผมอย่างผมก็เคยไปเที่ยวแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆตอนไปเที่ยวทั้งพืชผลเกษตรต่างๆครับผมก็ตามพระเจ้าอยู่หัวเลยครับเราก็ต้องแบบรีเสิร์ชหาข้อมูลว่าโครงการพระราชดำนีของในหลวงมีอะไรบ้างปีนี้ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะทํากิจกรรมร่วมกับแฟนๆครับเพราะว่าเ,เราสามารถได้ทั้งแบบทําความดีร่วมกันด้วยครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยครับครับผมก็ปีนี้คนหล่อขันทําดีวิทีกานะครับก็อยากจะ เชิญชวนให้ทุกคนมาทำดีไม่จำเป็นต้องเฉพาะแคมเปญน,นี้แต่ทำดีตลอดทั้งตลอดไปเลยครับเพราะว่าใครๆก็สามารถทำความดีได้ครับ